อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ยังเป็นประเด็นเกี่ยวกับนางงามค่ะ
นางงามยังไม่จบ
แต่ว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะ ที่กำลังมีประเด็นสงครามนางงามที่ยืดเยื้ออยู่นะคะ เราก็จะตัดกระชับเข้ามาตรงนี้ว่า
โอเค
ล่าสุดค่ะ น้องแก้มกวินตรา อีกแล้ว
ค่ะ
กวินตาหรือกวินตรา
ไม่รู้ว่าตาหรือตราคะ
ชอบจังเลยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็พยายามไม่
ชอบแบบนี้ตรงเนี้ย
ขี้เกียจมองหาไม่รู้
ฮะ กวินตราเนาะ
ตราอ่ะ
อยากเดี๋ยวอ่านผิดจะเกรงใจเขาเดี๋ยวเขาโพสต์ว่าเรา
เออเอากลัว
กลัว ล่าสุดเนี่ยนะเขาโพสต์รูปหมา ก็เลยทำให้เกิดกระแสดราม่าอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยนะคะ น้องน้ำตาลชลิตาเนี่ยมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเดินทางไปร่วมงานเปิดช็อปของ Victoria's Secret นะคะที่ประเทศสิงคโปร์
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเขาได้ถ่ายรูปประกบกับ เอเดรียนาลีมานางแบบชื่อดังของ
อือฮึ
Victoria's Secret นะคะรวมทั้งโพสต์รูปตัวเองที่ถ่ายในช็อป Victoria's Secret ด้วยและในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยน้องแก้มเขาก็โพสต์รูปใน
อ่าฮะ
IG ตัวเองเป็นรูปหมาที่อยู่ในกระเป๋า Victoria's Secret
ค่ะ
ทีนี้พอโพสต์แบบนี้ปั๊บคนก็เลยต้องโยงนิดนึง
อืม
Victoria's Secret เหมือนกัน แต่ว่าเอาหมาใส่ไปในกระเป๋า
อือฮึ
ลงรูปเวลาใกล้เคียงกันด้วยนะคะ แฟนนางงามตอนนี้ก็ หันกลับไปเข้าข้างน้องน้ำตาลแล้วนะคะ เพราะว่ามองว่าแก้มทำแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสม
อือฮึ ค่ะ
คือจริงๆเขาจะไม่โยงหรอก ถ้าเวลาที่โพสต์มันไม่ใกล้เคียงกัน
อือฮึ
คือเหมือนกับพอน้ำตาลโพสต์ปั๊บรูปหมาที่อยู่ในกระเป๋า Victoria's Secret ของแก้มก็มาเลยอย่างนี้ไง
ก็มาเลยอืม
มามีว่าไงอ่ะ
ก็จริงๆแล้ว อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวก็อย่าไปมองถึงอะไรอะไรที่ไม่ดีตรงนั้นเลยอะเรามองที่ว่าน้องน้ำตาลเนี่ยสามารถที่จะก้าวไปสู่เวทีระดับโลกได้ขนาดนั้นน่ะ
แต่แฟนนางงามที่เขาแบบ
เนาะ
inside เขาก็จะโยงไง
อื
เขาก็จะแบบฝั่งน้องน้ำตาลก็จะไม่พอใจ
ม ไม่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือมีการแขวะการกัดมันเป็นเรื่องสนุก
ใช่
เมาแล้วสนุกใช่ไหมเวลาคนเมากันหรือว่าเขียนโพสต์เขียนอะไรที่แบบกัดกันไปกัดกันมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอย่างน้ำตาลเขามองคือน้ำตาลออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นการแขวะการกัด
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าตอบคำถามได้ดีนะคะแล้วก็
ก็ผ่านไปสำหรับเรื่องตรงนี้
ใช่ก็ผ่านไปซึ่งก็ต้องดีใจกับน้องน้ำตาลด้วยที่สามารถก้าวไปสู่เวทีนั้นนะคะอย่างที่บอก
ค่ะ
Victoria's Secret
จริง เวทีโลกก็จะได้รู้จักกับประเทศไทยนะนางแบบไทยได้ไปทำชื่อเสียงให้กับต่างประเทศอย่างนี้พี่เตี้ย
และที่สำคัญสวยมากด้วย
ใช
เฮ้ยทำไมสมัยนี้สาวไทยไม่ว่าจะเป็นสาวจริง
่
<laughs> อ๋อมีท่าด้วย
ทำไมสมัยมามีเล่นภาพยนตร์เรื่องกระโปรงบานขาสั้นทำไมไม่ได้ไป Victoria's Secret อ่ะมามีไปได้นะ
นั่นน่ะดี ถักปีสองข้างอ่ะตอนนั้นน่ะฟันเหยินๆหน่อย
ทำไม มามีไม่ยื่นโปรไฟล์เข้าไปอ่ะใน www.victoriassecret.com
แต่ก็เตี้ยมะ
อันนั้นก็ถูก
เตี้ยด้วยขาใหญ่อีกต่างหาก
<laughs> you มาทำไม you
อ้น
อะ
อ้นจะต้องขัดสิว่าไม่ใช่หมามีก็สวยหมามีก็สูงหุ่นดี
ไม่ถ้าเทียบว่ามามีเตี้ยมามีไม่ถึงจุดเตี้ยแต่มามีก็ไม่ได้สูงพอที่จะไปทำงานตรงนั้นอาจจะเอาความจริง <laughs>
เออโอเค โอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
ก็กระบงปันขาสั้นอยู่ที่นี่
เออกระโปรงบานขาสั้นอยู่เมืองไทยเนี้ยแหละนะ
เขาดูจากขาพี่ย่าบอกว่าเลยตั้งชื่อเรื่อง
อ้น ขอสาดน้ำพิธีกรสาวที่อยู่ข้างๆได้ไหมคะ
อ้นว่าชื่อเรื่องอะมาทีหลังเพราะดูขาพี่ยา
อ๋อ ไม่เป็นไรลูกสาวเราขายาว
โอ้แต่ลียาขายาวจริง
โอ้นางเอามาอ๋อนางเอามาจากบ้านพ่อไง
ฝั่งพี่เป๊กอะคะ
บ้านพี่เป๊กเขาขายาวแล้วก็พ่อพี่ขายาว
เฮ้ยขายาวจริงๆตอนแรกนึกว่าพี่ย่าใช้แอปยืดขาลียา
อ๋อ ไม่ได้ใช้
นั่นเป็นขาแบบยาวเป็นนางแบบเลยอะ
โอ้นางขายาวจริงๆก็เวลานางแบบนางเล่นอะไรนางก็จะแบบดูขาเก้งก้างมากอะเลยแบบเออดีอะอยากได้ขานะอิจฉาขาลูกมากเลยอะ
โอ้หุ่นดี กำลังคิดในใจอยู่เลยว่าโตขึ้นลียาน่าจะเป็นนางแบบแต่เอ๊ะคิดไปคิดมาลียาก็อินดี้มากอะเนาะ
อินดี้สุดๆอินดี้ม้ากแบบไม่เอาอะไรเลยอะเหมือนไม่ชอบให้ใครยุ่งเออใช่
โอ ต้องให้เลือกเอง